ใครจะคิดว่าแค่ดอกไม้จะเคยทำคนล้มละลายทั้งประเทศ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่เนเธอร์แลนด์ ตอนนั้นดอกทิวลิปมันเพิ่งถูกนำเข้ามา โห ของใหม่ แล้วแถมยังมีจำนวนจำกัดแบบนี้ พวกขุนนางหรือเศรษฐี ใครๆก็อยากมีทิวลิปมาไว้ในครอบครอง โดยเฉพาะ broken tulip นี่ถือว่า rare มากๆ ใครมีแปลว่ารวยสุดๆ แน่นอนว่า พอมีคนอยากได้เยอะๆ ราคามันก็ถูกปั่นให้แพงขึ้นเรื่อยๆ บางเจ้าถึงกับสร้างข่าวลือขึ้นมาว่า ถ้าไม่รีบซื้อวันนี้พรุ่งนี้จะแพงกว่านี้อีก ได้ยินแบบนี้ใครๆก็กลัวตกรถก็ต้องรีบซื้อใช่ไหมล่ะ และเมื่อความต้องการมันสูงกว่าปริมาณของที่มีอยู่จริง ก็เลยเกิดตลาดซื้อขายล่วงหน้าขึ้นมา ก็คือเราจ่ายเงินไป แต่ยังไม่ได้ของนะ ได้แค่กระดาษสัญญามาใบหนึ่ง จะได้ทิวลิปจริงๆ ก็ตอนถึงฤดูเก็บเกี่ยวนู่นเลยค่ะ ทีนี้ชาวบ้านทั่วไปเขาก็มองเห็นโอกาสละ เราก็แค่ไปซื้อสัญญามา แล้วเอาสัญญานั้นมาขายต่อแพงๆสิ นี่ เป็นไงล่ะ เงินมันอยู่ในอากาศอะคิดได้แบบนี้ก็ all in เลยค่ะ รวยแน่งานนี้ บางคนเอาเงินเก็บทั้งชีวิต หรือบ้างก็เอาบ้านเอาที่ดินไปจำนอง เพื่อหาเงินมาซื้อสัญญาทิวลิป ทั้งที่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทิวลิปมันมีหน้าตายังไง ตอนนั้นเนี่ย ราคาทิวลิปบางหัวมันแพงกว่าบ้านหลังหนึ่งซะอีก แล้วใครจะไปคิดล่ะว่า วันหนึ่งขณะที่เขากำลังประมูลทิวลิปกันอยู่ มันก็มีคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า ไม่มีใครให้ราคาสูงกว่านี้แล้วคำพูดนี้มันเหมือนเข็มที่เจาะลูกโป่งจนแตก ทุกคนตรงนั้นเกิดอาการ panic พวกเขารู้แล้วว่า ตลาดมันมาถึงทางตันแล้ว ก็เลยแห่เทขายกันหมด กลายเป็นว่า ราคาทิวลิปร่วงลงเหวภายในเวลาไม่กี่วัน คนที่เคยหวังจะรวย ก็หมดตัว ต้องเสียบ้าน เสียที่ดิน เสียอนาคต เรียกได้ว่าเจ็บหนักกันทุกรายแล้วเพื่อนๆคิดว่า ทุกวันนี้ยังมีอะไรที่ดูคล้ายฟองสบู่ทิวลิปกันอยู่บ้างไหม